วิธีที่ 3 ไม่ไขว้เขวกับเรื่องข้างทาง เพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก เธอเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง เป็นนักเรียนทุนในระดับปริญญาตรี จบการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง มีความสามารถในการสื่อสารภาษาต่างประเทศได้อย่างคล่องแคล่วถึง3ภาษา เรียนจบปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจการต่างประเทศ ภายในระยะเวลา1ปีครึ่ง มีหน้าที่การงานที่ดี และเป็นถึงรองผู้อำนวยการฝ่ายขององค์การแห่งหนึ่ง แต่แล้วชีวิตอันสวยงามของเธอก็มีเหตุที่ต้องให้พบพานกับเรื่องไม่คาดฝัน ครั้งหนึ่ง เมื่อเธอเริ่มมีอาการป่วย เริ่มจากขาทั้งสองข้าง ปวดบวม ปัสสาวะเป็นฟอง ซึ่งในช่วงแรกเธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์มากเกินไป เป็นเหตุให้ขาบวม และอีกไม่นานก็คงหายเอง เธอจึงไม่ใส่ใจในการไปพบแพทย์ ปล่อยให้อาการเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาพบว่า ขาทั้งสองข้างบวมเป่ง ไม่สามารถงอเข่าได้ ไม่สามารถก้าวขาเดินได้อย่างปกติ เมื่อเห็นว่าอาการไม่ดี เธอจึงตัดสินใจไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผลการวินิจฉัยระบุว่า เธอมีอาการติดเชื้อที่ไตค่อนข้างรุนแรง แพทย์จึงแนะนำขั้นตอนและวิธีการรักษาให้เธอทราบ แต่เธอก็ยังลังเลที่จะเข้ารับการรักษาในทันที เธอเริ่มแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคไต และบังเอิญว่าได้ดูรายการโทรทัศน์ ช่องเคเบิลรายการหนึ่ง ที่มีการแนะนำการรักษาด้วยวิทยาการพิเศษ เธอรู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก จึงทดลองไปพบแพทย์ท่านนั้นที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง และตกลงเข้ารับการรักษากับแพทย์คนนี้ แต่เธอสังเกตว่ามีสิ่งน่าสงสัยหลายอย่างเกี่ยวกับวิธีการและขั้นตอนการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเครื่องสแกนรังสี เพื่ออ่านผลความผิดปกติของโรค หรือการเข้าห้องอบไอน้ำเพื่อไล่พิษต่างๆในร่างกาย อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการรักษาก็สูงมาก หลังจากที่เธอเข้ารับการรักษาไม่กี่ครั้ง อาการกลับทรุดหนักกว่าเดิม เธอรู้สึกท้อแท้เป็นอย่างหนัก เพราะการประสบกับภาวะเจ็บป่วยเช่นนี้ เป็นเหตุให้การทำงานต้องสะดุดหยุดลง เธอจึงจำเป็นต้องลาออกจากงาน เนื่องจากเริ่มเดินไม่ค่อยถนัด จากอาการขาบวม และร่างกายก็อ่อนแอมาก ในช่วงเวลานั้น เธอได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งโดยบังเอิญ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าตนเป็นร่างทรง และหว่านล้อมให้เธอไปรักษาโรค ด้วยการแก้กรรมทางไสยศาสตร์ โดยอ้างว่าโรคที่เธอเป็นอยู่นั้นเกิดจากกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องแก้ไขด้วยการบวชรับองค์จึงจะหายเป็นปกติ ความทุกข์จากการเจ็บป่วยทางร่างกาย ส่งผลให้ความคิดและจิตใจของเธออ่อนแอ เธอจึงคล้อยตามคำชักชวนอย่างง่ายดาย ถัดมาไม่กี่วัน เธอและครอบครัวก็เดินทางไปยังสำนักร่างทรงของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งอยู่แถวถนนจรัญสนิทวงศ์ เมื่อไปถึงสำนักทรง เธอถูกบังคับให้ดื่มน้ำสีเหลืองๆแก้วหนึ่ง โดยทีมงานของร่างทรง อ้างว่าเป็นน้ำมันขับพิษของโรค ซึ่งหลังจากเธอดื่มเข้าไป ก็อาเจียนออกมาอย่างหนัก จากนั้นร่างทรงก็ให้เธอและคนในครอบครัวทำพิธีรับขัน และให้เธอนั่งอ่านบทสวดเล่มหนึ่ง ความหนาประมาณ500หน้า เมื่อเธออ่านไปได้สักพักก็รู้สึกอ่อนเพลีย จึงขอตัวกลับบ้าน โดยรับปากกับร่างทรงว่าจะกลับมาใหม่ ก่อนเธอจะเดินทางกลับ ร่างทรงได้ให้เอกสารบทสวดชุดหนึ่ง พร้อมกำชับว่าให้เธอท่องบทสวดเหล่านั้นทุกคืน รวมทั้งให้เตรียมข้าวของต่างๆตามที่กำหนด เพื่อมาบวชรับองค์ในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งการก้าวเท้าเข้ามาในสำนักคุณไสยแห่งนี้ เป็นเหตุให้เธอต้องเสียเงินให้กับร่างทรงหลายพันบาททีเดียว เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอเริ่มมีอาการผิดปกติ คุ้มดีคุ้มร้าย ตาขวาง เสียงเปลี่ยน ทำท่าเดินเหินเหมือนคนแก่ถือไม้เท้า ด่ากราดทุกคนในบ้าน พูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง อาละวาดเป็นพักๆ คิดแต่เรื่องจะไปบวชรับองค์ทางไสยศาสตร์เพียงอย่างเดียว คนในครอบครัวของเธอทุกข์ใจเป็นอย่างหนัก เมื่อเห็นว่าปัญหาบานปลายใหญ่โตขึ้นทุกที พี่สาวของเธอจึงตัดสินใจโทรศัพท์มาหาฉัน เพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะสับสนและไม่รู้จะตั้งหลักแก้ปัญหาอย่างไร หลังจากที่ฉันได้ฟังรายละเอียดทั้งหมด ก็เห็นว่าเรื่องนี้มีประเด็นบางส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ และมีความเกี่ยวข้องกับจิตโดยตรง ฉันจึงแนะนำพี่สาวของเธอว่า ขั้นแรกให้หาจังหวะเหมาะๆ ช่วงที่เธอมีท่าทีสงบ ให้ทุกคนในบ้านช่วยกันพูดโน้มน้าวใจ ชี้ถูกชี้ผิด เปรียบเทียบให้เธอเห็นว่าอะไรเป็นอะไร หาโอกาสพูดเกลี้ยกล่อมอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้เธอฉุกคิด ขั้นต่อมา หากเธอมีอาการผิดปกติเหมือนผีเข้า หรืออะไรก็ตาม ขอให้แม่ของเธอกำหนดจิตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วเข้าไปกอดเธอไว้ พร้อมกับพูดปลอบใจให้เธอ ดึงจิตของตัวเองกลับคืนมา ฉันเชื่อว่าพลังความรักของแม่ที่มีต่อลูก นั้นยิ่งใหญ่กว่าพลังร้ายใดๆ อีกทั้งแต่เดิม รุ่นน้องคนนี้ก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระ ดังนั้น น่าจะมีพลังดีคุ้มครองอยู่ และสามารถช่วยให้เธอสงบลงได้ จะได้ชักจูงเธอออกจากวังวนมนต์ดำ เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องตามกระบวนการของการแพทย์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ อย่าให้เธอสวดมนต์ตามเอกสารที่ร่างทรงให้มา ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เห็นคำต่างๆในบทสวด แต่ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นบทสวดนอกรีต กล่าวคือ คำในบทสวดจะเป็นการสวดถอยหลังจากบทสวดปกติ หากพูดตามความเชื่อที่เล่าต่อกันมาก็คือ สวดถอยหลังเพื่อถอนมนต์ขาว เปิดทางให้มนต์ดำแทรกเข้ามาในจิตได้ เมื่อทราบภายหลังว่าเป็นบทสวดถอยหลังจริง ดังที่ฉันสันนิษฐานไว้ ผ่านไปราว1 สัปดาห์ พี่สาวของเธอก็ได้โทรศัพท์มาเล่าให้ฟังความคืบหน้าว่า ทุกคนในครอบครัวพยายามช่วยกันพูดคุยกับน้องสาว ก็รู้สึกว่ามีการรับรู้ที่ดีขึ้น และเมื่อน้องสาวมีอาการแปลกๆ แม่ก็จะเข้าไปกอดน้องสาวไว้ แล้วบอกว่า แม่รักลูกนะ ลูกต้องกลับมาหาแม่ ดึงจิตมาไว้กับตัวเองนะลูก กลับมานะลูก นับว่าโชคเข้าข้าง ที่วิธีของฉันใช้การได้ผล เธอเริ่มคืนสติ พูดคุยรู้เรื่องมากขึ้น ฉันจึงบอกกับพี่สาวของเธอว่า หากน้องสาวของเธอมีอาการเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้อีก ให้พูดที่ข้างหูของเธอว่า พุทโธ และบอกให้เธอท่องคำนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตจะสงบ ซึ่งพี่สาวของเธอเล่าให้ฉันฟังในเวลาต่อมาว่า เป็นวิธีที่ได้ผลอีกเช่นกัน ใช้เวลาราว2 สัปดาห์ สภาพจิตของรุ่นน้องคนนี้ก็เริ่มเข้าที่ รู้สึกตัวเกือบน่าจะเป็นปกติ เมื่อฉันเห็นว่าเธอเข้าสู่ภาวะนิ่งมากขึ้น จึงแนะนำให้เธอไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เนื่องจากมีศูนย์โรคไต และแพทย์ระดับอาจารย์ เป็นผู้ให้การรักษา และค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไป เธอรับปากทำตามที่ฉันแนะนำ และเธอก็ได้รู้ความจริงจากอาจารย์แพทย์ผู้ให้การรักษาว่า วิธีการตรวจรักษาตามวิทยาการพิเศษที่แพทย์ของโรงพยาบาลแห่งนั้นกล่าวอ้าง และเธอหลงเข้าไปเป็นลูกค้าในตอนแรก เป็นข้อมูลและวิธีการที่ไม่สามารถอ้างอิงตามหลักการแพทย์ได้ ผลตรวจต่างๆในเอกสารเป็นค่าตัวเลขที่ไม่มีในตำราการแพทย์ เมื่อเธอเข้ารับการรักษาตามขั้นตอน และทานยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่องราว1 ปี อาการก็หายขาด เพียงแต่ต้องระวังและควบคุมการรับประทานอาหารให้มากขึ้น เธอโทรศัพท์มาขอบคุณสำหรับคำแนะนำของฉัน และบอกว่า หนูดีใจมากที่ได้กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ผิดปกติ หนูรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ควบคุมตัวเองไม่ได้ ตัวชาๆ เหมือนมีอีกร่างหนึ่งมาครอบไว้ แล้วตัวหนูอยู่ด้านใน มองเห็นตัวเอง พูดอย่างนั้น ทำท่าอย่างนี้ แต่ขัดขืนไม่ได้ เหมือนเป็นหุ่นกระบอกให้ถูกเชิด หนูเข็ดจริงๆ ใครจะคิดว่าคนจบปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จะต้องมาเจอความทุกข์หนัก กลับคิดไม่ได้ โง่ง่ายๆ ซะอย่างนั้น ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วว่า ทุกข์ตรงไหนก็ต้องแก้ตรงนั้น ป่วยก็ต้องหาหมอ ต้องแก้ที่เหตุ ไม่ใช่ไปแก้กรรมกับหมอผี หนูยอมรับเลยว่าหายได้เพราะพุทธและแพทย์ ต่อไปนี้หนูจะอยู่กับเหตุผลและความจริง ไม่ไขว้เขวไปกับเรื่องข้างทางอีก เรื่องที่ฉันนำมาเล่านี้ เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับคนรู้จักใกล้ตัว จึงอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แท้จริงแล้ว ความอับโชคของคนเราไม่ได้เกิดจากอะไรอื่น แต่เกิดจากความคิดตั้งต้นของตัวเราเอง หากว่าเรามีความคิดอ่านที่ถูกต้องเป็นแกนหลัก การคิด การตัดสินใจ และทัศนคติต่างๆ ก็จะเป็นไปในทางที่เหมาะสม แต่หากว่าเราลุ่มหลงไปกับความคิดผิดๆ ชีวิตก็จะพบแต่ปัญหาที่ไร้ทางออก ความยุ่งยากต่างๆ จะพอกพูนขึ้นอย่างไม่ลดละ เพราะว่าเราใช้ความคิดที่ไม่ถูกต้อง ก่อปัญหา ใช้มุมมองผิดๆ แก้ปัญหา ปัญหาจึงขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด ในโลกของชีวิต ไม่มีใครหรืออะไรที่สามารถควบคุมหรือกำกับเรา ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ถ้าจิตเราไม่โน้มเอียงเข้าไปหาตั้งแต่แรก ฉะนั้นการมีความคิดที่ตั้งมั่นอยู่บนเหตุผลและความถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับการดำเนินชีวิตให้อยู่ในลู่ในทาง ถ้าเรารู้จักการควบคุมความคิดความเชื่อให้ตรงทางแล้ว ชีวิตก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีงาม ปัญหาทั้งหลายก็จะลดน้อยลง โอกาสที่ชีวิตจะพลัดตกหลุมเหวก็แทบจะไม่มี เมื่อชีวิตเดินไปไม่ผิดทาง จิตใจตั้งมั่นในทางที่ถูก ก็ถือว่าชีวิตรอดพ้นจากความโชคร้าย และเป็นสุดยอดของความโชคดีแล้ว ไม่มีโชคดีอื่นใด เหนือไปกว่าการมีจิตใจที่ดี ไม่มีโชคชะตาอื่นใด เหนือไปกว่าการควบคุมความคิด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับตอนหน้านะคะ